I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile.
ฉันเป็นเหรียญชำรุดนะ บอกแล้วไม่ฟังกันบ้าง อยากจะเสียเงินกันฟรีๆหรือไง กระบวนการผลิตไม่สามารถทำให้ขอบกลมได้ ไม่เชื่อไปถาม ครูโด่งคอยดูนะ เจ้านั้นของจริง ผมเป็นเหรียญตกเครื่องซักผ้าครับ
เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่า แบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง สวัสดี เอฟ ซี ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติเข้ามารับชมทักทายพูดคุยกันนะครับหลายท่านส่งเหรียญเข้ามาขายเข้ามาจำหน่าย ก็ต้องบอกว่ามีการซื้อขายกันไปนะครับตอนนี้ก็มีการซื้อขายกันไปปกติ เหรียญหลายๆเหรียญกำลังจะเดินทางเข้ามานะครับและถ้าเหรียญนั้นๆมาถึงแล้ว ครูโด่งก็จะนำข้อมูลของเหรียญนั้นๆเข้ามาพูดมาคุยกันนะครับว่าทำไมครูโด่งถึงซื้อเหรียญกษาปณ์แบบนี้ลักษณะนี้นะครับจะได้ทำความเข้าใจกัน ในคลิปนี้ อี พี นี้ครูโด่งใช้คำว่าประกาศรับซื้อก็ได้นะครับสำหรับเหรียญที่ครูโด่งมาประกาศรับซื้อทั้งสองเหรียญนี้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆไม่ต้องทำอะไรมากมายเลยนะครับดูเพียงแค่ปีพุทธศักราชก็ขายได้ และถ้าหาที่ขายที่ไหนไม่ได้ครูโด่งก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางเลือกให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆถ้ามีก็ส่งเข้ามาขายได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองเข้ามาดูเหรียญแรก เหรียญแรกที่ครูโด่งจะมาพูดถึงสำหรับวันนี้นะครับอ้อเดี๋ยวก่อนมาพูดถึงเหรียญแรกครูโด่งขออนุญาตนิดนึงพอดีมีเพื่อนๆพี่น้องส่งเหรียญเข้ามาขายนะครับอันดับแรกก็ถ่ายรูปมาให้ครูโด่งเลยพอครูโด่งตรวจสอบแล้วครูโด่งเห็นเป็นเหรียญปกติครูโด่งก็บอกว่าเป็นเหรียญปกตินะครับขออนุญาตผ่านก่อนและเพื่อนๆก็ตอบมานะครับบอกว่าแม้แต่เหรียญพระเศียรตรงครูโด่งก็ไม่รับหรอครับ พอเราเข้าไปดูปุ๊บ คือเป็นภาพนะครับไม่ได้เป็นวิดีโอครูโด่งก็เลยขออนุญาตขอให้ถ่ายเป็นวิดีโอมาให้ เพื่อนๆก็ตอบรับได้ครับเดี๋ยวผมจะถ่ายมาให้เดี๋ยวหนูจะถ่ายวิดีโอมาให้ จนผ่านไปแล้วเนี่ย ยังไม่มีทั้งภาพไม่มีทั้งวิดีโอมาให้เลยนะ พอไม่มีเสร็จเราก็ปฏิเสธไปนะครับถ้าใครมีเหรียญพระเศียรตรง เอาง่ายๆนะครับ ใครมีเหรียญพระเศียรตรงต้องการขายเหรียญพระเศียรตรง ถ่ายเป็นวิดีโอมาเลยง่ายดีกว่านะครับเพราะถ้าเกิดถ่ายเป็นภาพนิ่งแล้วบอกเป็นเป็นพระเศียรตรงเนี่ยครูโด่งดูไม่ออกจริงๆโอเคไหมทำความเข้าใจกันเนาะ โอเคเอาง่ายๆสั้นๆเลยสำหรับอันนี้นะครับ เดี๋ยวมาวกกลับถึงเหรียญที่ครูโด่งมาประกาศรับซื้อ เหรียญที่ครูโด่งรับซื้อเหรียญแรกนะครับเป็นเหรียญนี้ เหรียญที่ครูโด่งรับซื้อเหรียญนะครับเป็นเหรียญ ห้าสิบสตางค์โดยเฉพาะเหรียญห้าสิบสตางค์ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยดูให้ดีนะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบเหรียญ ห้าสิบสตางค์ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบถือว่าเป็นเหรียญ ตัวติดผลิตน้อยลำดับต้นๆของประเทศเลยนะครับผลิตมาเพียงแค่ หนึ่งพัน เหรียญเท่านั้น ในข้อมูลนะครับมีการซื้อขาย กันถ้าในหนังสือ เนี่ยถ้าในหนังสือนะครับเดี๋ยวครูโด่งขออนุญาตนะครับหยิบหนังสือให้ดูนี่คือในข้อมูลในหนังสือนะเอาให้ดูนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ จำนวนการผลิต หนึ่งพัน เหรียญ ยู เอ็น ซี หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญเท่านั้น เนี่ย หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นแม่เราไปมองแต่เหรียญเนาะจำนวนการผลิต หนึ่งพัน เหรียญเหรียญอันนี้ บอกได้เลยนะครับว่าราคาสูงแล้วก็ครูโด่งก็รับซื้อถ้าใครมีเบื้องต้นถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี ครูโด่งตั้งราคาก็เอาไว้เท่ากับในหนังสือที่ประเมินเอาไว้นะครับถึงแม้ปัจจุบันราคาจะลงมา โอเคไหมครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ เน้นย้ำปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เพียงแต่ว่าใครมีปี สองพันห้าร้อยสามสิบ อย่าไปนำ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด มาแต่งเลขหนึ่งให้เป็นเลขศูนย์นะครับหลีกเลี่ยงนะครับมันมองออกมองไม่ยาก แล้วก็ดูไม่ยากด้วย แต่งหัวเลขหนึ่งให้เป็นเลขศูนย์เพื่อให้เป็นปี สองพันห้าร้อยสามสิบ อย่านะครับครูโด่งมองออกเป็นการผิดด้วย โอเคไหม นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดใครที่เป็น คนที่ต้องการเก็บเหรียญแบบนี้ต้องศึกษานะครับพอครูโด่งเห็นบอกว่าพอครูโด่งบอกว่าซื้อ หมื่นหนึ่งหมื่นกว่าเงี้ยไปเจอเหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด แต่งหัวมาเขาขายมา ห้าพัน ไปซื้อมาเพื่อหวังว่า จะขายได้กำไรต้องระวังนะครับโอเคไหมครับนี่คือเหรียญแรกเหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เหรียญห้าสิบสตางค์นะครับทีนี้มาถึงอีกเหรียญหนึ่ง เหรียญนี้ก็ดูเพียงแค่ปีพุทธศักราชเท่านั้น เหรียญนี้พศนี้ ครูโด่งก็รับซื้อมาโดยตลอดนะครับไม่ให้เป็นการเสียเวลากับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะออกไปทำมาหากิน เหรียญนั้นก็คือเหรียญสิบบาทปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เหรียญสิบบาทปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จำนวนการผลิตนะครับ เก้าแสนแปดหมื่น เหรียญ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ครูโด่งรับซื้อมาโดยตลอดอะปัจจุบันนี้ใครไม่รับซื้อครูโด่งก็ยังรับซื้ออยู่ แต่ต้องต้องมีแต่นิดนึง เราไม่ได้รับซื้อราคาสูงเหมือนเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนนี่ซื้อมาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท มาเหลือเก้าสิบบาทจนมาเหลือเจ็ดสิบบาทต่อหนึ่งเหรียญด้วยสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ราคามันต่ำลงมานะครับต้องทำความเข้าใจกันเหรียญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ใครเป็น เอฟ ซี ครูโด่งจะเห็นว่าครูโด่งซื้อมาอยู่โดยตลอดปัจจุบันครูโด่งรับซื้อเหรียญหนึ่ง สามสิบบาทปัจจุบันยังไม่เกินห้าสิบนะครับสามสิบบาทสี่สิบบาทก็อยู่อย่างนี้ ไม่รู้ว่าวันหน้าราคาจะลงอีกหรือเปล่า แต่ ปัจจุบันนี้ครูโด่งรับซื้ออยู่ขนาดนี้เพื่อนๆพี่น้องถ้าเกิดมีเหรียญ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด แล้ว ไม่มั่นใจแล้วก็ยังไม่อยากเก็บต้องการปล่อยตอนนี้ครูโด่งยังรับซื้ออยู่นะครับถ้าเกิดวันหน้าราคาลงไปอีก โดยสาเหตุหรือปัจจัยอะไรก็แล้วแต่ครูโด่งก็ขออนุญาตลงมาเหมือนกันนะแต่ถ้าเกิดวันหน้าราคาขึ้นก็ถือว่าโชคดีไปแต่ว่าถ้าเกิดใครมีแล้วยังไม่พร้อมจะขายยังไม่พร้อมจะจำหน่าย ไม่ว่าเลย สามารถเก็บเอาไว้ก่อนได้นะครับลองลองดูนะครับทั้งสองเหรียญสองพศนี้ไม่ต้องดูอะไรมากเลยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เหรียญสิบบาทและเหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นี่คือทั้งสองเหรียญสองพศที่ครูโด่งรับซื้อคลิป อี พี นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ